รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเปิดอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยมืออาชีพยกระดับทักษะแรงงานด้านอาหารสร้างซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่สากลรุ่นที่ 4
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จัดพิธีเปิดกิจกรรมการฝึกอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยมืออาชีพ Master Thai Chef Program ประจำปีพุทธศักราช 2568 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2568 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 56 พรรษา มทร.ล้านนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.นพพร พัชรปกิติ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ หัวหน้าโครงการเปิดเผยว่าการอบรมมีเป้าหมายเพื่อขยายองค์ความรู้ด้านอาหารไทยสู่ประชาชนในวงกว้าง สร้างความสนใจและพัฒนาเป็นอาชีพได้จริง พร้อมทั้งเป็นฐานสำคัญของการสร้างทักษะ 1 ครอบครัว 1 Soft Power โดยมีหลักสูตรครอบคลุมกว่า 50 เมนูอาหารไทย ครอบคลุมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัย การอบรมดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้กิจกรรมส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหาร สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม มีวัตถุประสงค์มุ่งเสริมสร้างศักยภาพด้านอาหารไทย ให้นำไปสู่การสร้างอาชีพใหม่ และผลักดันแรงงานทักษะสูงเข้าสู่อุตสาหกรรมอาหารของประเทศ โดยครั้งนี้เป็นการอบรมรุ่นที่ 4 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 25 ธันวาคม 2568 ทั้งหมด 12 วัน มีประชาชนจากจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงจำนวน 30 คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยมทร.ล้านนามุ่งหวังให้ผู้เข้าร่วมอบรม สามารถนำองค์ความรู้ด้านอาหารไทยไปต่อยอดเป็นอาชีพ สร้างรายได้และยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงานสู่ระดับสากล ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน